หากจะเปรียบเทียบกันให้เห็นภาพว่าพรรคการเมืองบ้านเราก็เป็นเสมือนบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์หรือว่าตลาดหุ้นที่มีการซื้อขาย และมีราคาขึ้นลงผันผวนตามข้อมูลและเหตุปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบกับหุ้นตัวนั้นๆก็ต้องบอกว่านาทีนี้พรรคพลังประชารัฐเป็นหุ้นการเมืองที่ราคาขยับสูงขึ้นได้อย่างน่าสนใจครับโดยเหตุที่มีข่าวดีปรากฏออกมาอย่างต่อเนื่องย้อนหลังกลับไปไม่นานเนี่ยสถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐก็อยู่ในภาวะที่ย่ำแย่มีปัจจัยลบเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสสทยอยลาออกไปอยู่พรรคการเมืองอื่นและเรื่องสำคัญก็คือท่าทีทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เริ่มแสดงออกชัดเจนว่าจะไม่ไปต่อกับพลังประชารัฐและสุดท้ายก็ไม่ไปต่อจริงๆพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นแม่เหล็กสำคัญที่ทำให้พลังประชารัฐได้คะแนนเสียงอย่างท่วมท้นในการเลือกตั้งปี 2562 เมื่อไม่มีพลเอกประยุทธ์ด้านหนึ่งก็เป็นผลเสียในแง่ที่ว่าพรรคเองก็ไม่มีจุดขาย เหมือนปี 62 แต่อย่างไรก็ตามครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและทีมงานก็ไม่ยอมปล่อยให้สถานการณ์มาทำให้พรรคดูตกต่ำลงไปเรื่อยๆมีการพลิกฟื้นแก้เกมกันโดยการหยิบจุดอ่อนที่คนมองนะให้พลิกกลับมากลายเป็นจุดแข็ง จุดอ่อนที่ว่าก็คือการไม่มีพลเอกประยุทธ์นั่นไง แต่การไม่มีพลเอกประยุทธ์ด้านหนึ่งก็กลายมาเป็นจุดแข็งเพราะว่าจะสามารถทำให้คนที่อยากจะมาร่วมงานหรือคนที่พลังประชารัฐจะไปชวนมาร่วมงานและติดขัดตรงที่มีพลเอกประยุทธ์นั้นเดินเข้ามาร่วมงานกับพรรคได้อย่างสะดวกใจมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพอไม่มีพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประยุทธ์พูดชัดเจนว่าจะไม่อยู่กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสที่ไปพักอยู่ที่พรรคเศรษฐกิจไทยก็พร้อมที่จะกลับมาร่วมงานและก็แสดงท่าทีชัดเจนแล้วจะกลับมาแน่นอนแม้ว่าร้อยเอกธรรมนัสจะยังไม่มาแต่ทีมงานหลายคนก็ทยอยกันมาเรียบร้อยแล้วรวมถึงนักการเมืองจากขั้วต่างๆขั้วตรงข้ามเพราะท่าทีของพลังประชารัฐพลเอกประวิตรเองก็ได้ประกาศชัดเจนเป็นแนวทางของพรรคว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่พร้อมจะทำงานร่วมกับทุกฝ่ายสลายขั้วสลายฝ่ายก้าวข้ามความขัดแย้ง ล่าสุดผู้ก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยซึ่งก็คืออดีตผู้ร่วมก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐนายอุตตมะสาวนายนนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ก็ได้กลับมาร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐเพราะว่าความพยายามในการตั้งพรรคอนาคตไทยนั้นเนี่ยไปเจอกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งจากหาร500มาเป็นหาร100ไปไม่รอดเจรจากับคุณหญิงหน่อยไทยสร้างไทยเพื่อที่จะรวมพรรคกันก็ติดเงื่อนไขนู่นนี่นั่นแต่เปิดการเจรจากับพลเอกประวิตร 2-3 ครั้งจบเลย สุดท้ายเดินกลับเข้ามาพรรคเก่าที่ตัวเองเคยออกไปภายใต้การอ้าแขนรับอย่างอบอุ่นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรวมไปถึงการจัดงานระดมทุนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 30 มกราคมขายโต๊ะจีน 170 โต๊ะโต๊ะละ 3 ล้านหมดเกลี้ยงได้เงินมา 510 ล้านบาทปัจจัยต่างๆเหล่านี้จะเป็นปัจจัยที่สร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับคนในแวดวงการเมืองคนที่กำลังลังเลว่าจะมาพรรคพลังประชารัฐดีหรือไม่ด้านหนึ่งเนี่ยการเข้ามาของคุณอุตตมะกับคุณสนธิรัตน์มันทำให้เห็นว่าพลเอกประวิตรนั้นเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีความยืดหยุ่นสูงและพร้อมจะอ้ารับทุกฝ่ายทุกคนจริงแม้แต่คนที่เคยมีปัญหากับพรรคพลังประชารัฐก็กลับมาได้ขณะเดียวกันเนี่ยงานระดมทุนความหมายไม่ได้อยู่แค่ตัวเลขอย่างเดียวแต่ตัวเลขขนาดขายบัตรได้500 ล้านเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าพรรคพลังประชารัฐมีความพร้อมในแง่ของบุคลากรในแง่ของทุนในแง่ของปัจจัยที่จะสนับสนุนคนที่จะลงสมัครสสในนามพรรค ก่อนที่จะถึงวันหย่อนบัตรเนี่ยพรรคการเมืองต้องเอาชนะใจสสให้ได้เสียก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสสที่มีฐานคะแนนเป็นของตนเองซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับที่พลเอกประวิตรและพลังประชารัฐสามารถทำได้และทำให้เห็นมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เหลือดูวันเลือกตั้งครับว่าคะแนนจะออกมาอย่างไรความฝันที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของพลเอกประวิตรจะเป็นจริงหรือไม่เดี๋ยวก็รู้กันครับ